อุ้ย
ผมเจ้าปลาน้องออยได้อะไรคะ
อันนี้คือหอยเชอรี่นะคะ
หนูจับได้เหรอคะ
ไม่ค่ะพี่โอม มาให้หนูจับหน่อย
ให้น้องจับหน่อยให้น้องจับ ให้น้องจับปลาตัวเป็นๆหน่อย
ปลาก็เลยสิเป็นสมก่อนกว่า
นี่น้องเอิญก็ได้
โอ้มันสิตกน้ำเอาของมาให้เพิ่น
มามา มีปลาหน่อยพ่อม
น้องว่าจับตรงคอมันลูก
หนูจับตรงคอมันแน่น เยอะแน่นมาก
ถือว่าเป็นการ เรียนรู้นอกของเรียนครับนอกบ้านครับ
โอ้มาใส่ไว้โอ้มาใส่ไว้มันสิตกไปพุดขาวๆมันสิ
มันจะตกน้ำอมใช่ไหม
มันให้จำยาก
หนูจับหนูจับปลาแล้วจะจับ ว้าวเลย จับสองมือ อ่าจับสองมือโอ้ย ตาย ตายสิ ใครเราใครหันตอนไหน
ใช่กับหันมาพี่ขึ้นล่ะ
หันแล้ว
มันของเนี่ย
นั่นรอบนี้คุ้มแล้ว
มารอบนี้ก็ได้เพิ่มอยู่นะครับ
พุ่น เลี้ยงอุ้ย
ได้เพิ่มไหมครับรอบนี้ครับ นี่ครับ ดุกเลยครับรอบนี้ครับ
ดุกเลยบ่
โอ้
อันดับดุกนี่มันโหดบ่
ระวังมันปากมือ
โอ้ย
เศร้าไปทั่วแท้หัว
เศร้าไปทัวร์บ่ได้ลูกปลาดุก
เพราะมันทำไมไม่ออกจากนิ้วโอมอยู่ว่าดิ
ปลาดุกนี่มันปากมือแบบเต็มๆเลยนี่ เด็กๆมาดูรอบนี้ปลาดุกครับเต็มๆเลยครับ
โอ้ปลาดุกปิ้งเอาไปปิ้งเอาไปปิ้ง
ปลาดุกสองปลาคออีกหนึ่งครับ
เอา
เพิ่มไหม
ดูหน่อย
ได้ลาบปลาดุกแล้วงานนี่
ดูหน่อยฟัง
โอ้ มีอีกไหมนี่
แล้วเดียว
ไปโอมไปเอาหมูนั่นใส่น้ำกันสิตาย
หาจนหมด คุ้มแล้วครับรอบนี้ ในหลายปลาดุกครับรอบนี้เป็น เอ่อ
จูงเมียบนรถนะ
ปลาดุกนี่เน็กใส่หลังเลยนะครับ ที่จับได้เนี่ยเพราะว่าเงียงปลาดุกที่มีเงียงปักปวดปวด เต็มหลังนะครับ <laughs> หลายอยู่ครับเต็มของครับนี่ครับ ก็ มีทั้งโอ้บักเขือขึ้นก็ได้บักห้อยก็ได้ครับ บักเขือขึ้นเก็บ ใส่ละ นี่ปลาดุกรอบมังหันปลาดุก ปลาดุกเต็มเต็มมังหัน
นี่หนูเก็บได้อีกสองหน่วย
ปลาดุกเต็มเต็มเลย
สั้นซาน
เออ
เหลือหนูเด็กออกแล้ว
มะเขือได้ไรเอ่อผักจังซี่เฮาก็บ่ต้องไป
มันเป็นผักมันเป็นลูกไตใบ
ซื้อตลาดนะครับ นี่ ใบกระโดน
ลูกมันสิออกอยู่ไตใบน้ำมองหา
ใบกระโดนต้นกระโดนเอาเอายอดกระโดนบ่ไปกินกับก้อยเลยบ่
พักพักปลอดสาร
ผักปลอดสารนะครับ
มีแต่ห้อยแม่งกิน
นี่ครับ
ออกลูกเป็น
ปลอดสารจริงครับนี่เบิ่งโลดครับ
ใต้ใบ
<laughs> หูแมงหูแมงเต็มๆนะครับ อันนี้ก็อยู่ติดกันกับคลองนั่นแหละครับ
หนูจริงๆมันเหลืออยู่สองหน่วยหนูเด็ดออกไปไหวเลย
เป็นแมง ปลอดสารแท้ครับเบิ่งโลดครับ แต่แมงก็กินนะครับ เดี๋ยวเฮาสิ ไปหาอีกจักรอบนึงนะครับ แล้วก็สิกลับไปก้อย เดี๋ยวเบิ่งวิธีก้อยปลาครับ แล้วก็ ใบมะขามอ่อนครับต้มปลาใส่ใบมะขามอ่อนนี่กกมะขามก็อยู่นี่ครับ
ต้มปลาลาปลาดุก
ต้มปลาคอกับลาบปลาดุกครับมื้อนี้อาหารเที่ยงของเฮาครับ
โอ้ปะครับเอาไปปะครับเราเราเจอปลาดุกแล้วค่ะ
ค่ะ
<laughs> ก้นขี้ถังเรียบเลยเก็บมาเขีย
เจอปลาถังโอ้เจอปลาดุกน้ำครับ ลูกลูกเด็กๆก็ตื่นเต้นครับ หลังจากที่เคยเห็นแต่ในในในเกม
หิวหิวหิว
นะครับ โอ้นี่ขึ้นห่อไทยครับไม่เซลฟี่เขาเง่าครับ
พ่อ ปล่อยเลยปล่อยนี้เดี๋ยวนี้ เป็นมิว
อันนี้อะไร
ไม่เซลฟี่มันคือไม่ต้มปลาดุก
เดี๋ยวไปหาปลาอีกจักรอบหนึ่งครับผมเดี๋ยวพอกันครับ เดินทางมาหอดอีกกุดหนึ่งครับตรงนี้เป็นกุดกุดกล้วยหรือกุดกวงเอ้ย กุด
ดูหอยดิ
กุดกวงหรือกุดกล้วยเจ้ย
อันนี้กุดกล้วย
ดูหอย
ฟังนี่กุดกล้วย
หอย หอย
อันนี้เป็นกุดกล้วยครับมั่งมั่งหันไปกุดกวงมามันหกครับลงบ่ได้ มาหมู่นี้เขาบอกว่า
ลูกอ่านมึงหอย
อ่าก็คงเป็นการหาหอยแหละครับ โอ้นี่ร้านเก็บหอยได้แล้วนะครับ เป็นอันนี้เพิ่นขุดลอกไม้ครับ สวยงามครับตะกี้หอยปังอยู่นี่นี่คือว่าซ้ำสิกิน
หนูว่าจะเก่าลงไปลูก
ซ้ำสิก้อยกินเพียงนี่ ยางลงไปแค่สามสี่เก้านั่นแหละครับ เด็กก้อยเลยนะครับ
นี่ค่ะ หอย
เดี๋ยวจ้ะ โอ้ตัวใหญ่แต่หลงจะกินหมดบ่ล่ะ
โอ้ย
น้องออยอย่าลงลึกนะลูก
ตัวใหญ่จังไหน ตัวใหญ่จังไหนมัวประชดกันจังสี่
หอยปังลีกับผมมีอยู่
น้องอ้อย
หอยปังดี
แล้วพี่อมยืนได้
อันนี้บ่มีหอย
แสดงว่าเขาเก็บไปหมด
ยังไง เย่หนูก็ยืนได้
อืมเป็นมองเล่นน้ำมาสิครับตกปุ๊บลงหันเด้อ
ตอนนี้หนูยืนไม่แต่ตรงนี้หนูก็เออจับไอ้
เดี๋ยวเก็บหอยก่อนนะครับเด้อ เก็บหอยแล้วเราก็จัง เอ่อ มาคุยกันต่อครับได้ปลาปลาหลายแล้วครับได้พ่อก้อยพ่อต้มแล้วเหลือแต่บกหอยอัน อันที่จริงปลาไม่ค่อยอยากกินอยากกินบกหอยครับผมเพราะว่าหอยไม่ค่อยได้กินโดนหรอก
แม่พ่อ
ก็เลยพากันมางมหอยอันที่จริงปลาเสียวหลายก็นั่นก็ได้
พ่อ พ่อจ๋า
จ๋าลูก
ตัวหนูเปียก
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อพาลงเดี๋ยวพ่ออุ้มหนูเองมา
พี่อม
เล่นน้ำจนเมื่อยเลยครับสิกลับแล้วนะครับหอยกันได้แล้ว
เอากระเดา
พักกระเดา พักกระเดาก็ได้ครับ
กินกับลาบปลาดุก
อยากหดตลก
มานี่ไ่ได้ซื้ออย่างไรครับ พักกระเดา
เจอหอยอีกแล้ว
ดอกแค่ดอก
ก็ได้หอยก็ได้
ได้ดอกแค่ได้ผักบุ้งแล้วเอาใส่ถุงเลย
หนอกแค่ผักบุ้งเรียบร้อยครับนี่ครับชีวิตครับการออกมาทง
เก็บมาบักขามอ่อนลูก
ก็ต้องซื้อหยังครับหุ่น
เปียกหมดเลย
เก็บผักไปน้ำนะครับผัก
เด็กหน่อย
แมงอะไรอะลูก
กระเฉดแก่ครับมี
เด็กเด็กหน่อยบ่ได้เด็กหน่อยบ่ได้ว่าหาหอยดอกว่าเล่นน้ำ
หนูเจอมาแล้วตรงนี้
แมลงบินได้ อันนี้ก็คือแมลงบินได้
ตีผมขึ้นหน่อยเลย
บินมาเลย แต่มันไม่บิน เปียกหมดเลยเด็กหน่อยไม่ได้มาหาหอยมาเลยน้ำ
มาเล่นน้ำครับเล็กน้อยมาเล่นน้ำ
ไปเช้าไอ้น้ำ หนูแย่อันด้วยหนูหลงเอิน
เดี๋ยวสิกลับบ้านนะครับกลับบ้านแล้วก็ไปเฮ็ดกับข้าว
หนูเกือบหลงเอินป่าไว้แย่ออกแล้วก็ไปเช้าไปน้ำไปเช้าไปน้ำไปลึกเลย
เดี๋ยวสิอ่าไปพอกันตอนเฮ็ดกับข้าวอีกเทื่อนึง สิมีฝุ่นผักก็ได้ครับบ่มีหยังได้ซื้อจังแนว
มา มาทริปนี้คุ้มเลย
มาทริปนี้คุ้มครับ บักหอยผักปลา นะครับก็ บ่ต้องเดินทางไปไกลครับขี่รถเล่นอยู่แถวบ้านเฮาครับ ชมต้นไม้ดอกไม้เบิ่งนี่ครับนี่ครับ
ไปนั่งหมอง
เอ่อดอกไม้อยู่ทุ่งนาจังซี่นะครับก็สวยงามดี นะครับ
นี่
มีอย่างสวยๆเยอะแยะครับผม มาทุงมาทาผล โอ้ดอกไม้
มาถูกวัน เจ้า
<laughs> เดี๋ยว
รถเข้าแหงออกตัวสายรถมันเข้าไปหอดใจ
แม่นครับอันนี้ขี้น้ำกลนหมูตลอด
รถเท่านักรถเท่านัก
เดี๋ยวจะเพจก้อยปลาสู้กินนะครับเดี๋ยวถาเบิ้งตอนก้อยปลาครับรับรองว่าน้ำลายแตกแน่นอนครับเพราะว่ามื้อนี้เฮามี กุกฝีมือเยี่ยมทั้งสามคนมากนะครับ
มาขึ้นมาเร็ว
เยี่ยมมาก
สามคนนี้ ต้องแบ่งให้เฮ็ดคนละอย่างครับเพราะว่าบางคน
เห็นเท่ากันว่าอะไรเถียงกัน
เฮ็ดน้ำกันเราเครียดครับเครียดเครียดเราบ่กินข้าวอย่างนี้ก็มีบางคนนะครับ
เชฟเชฟเชฟเต้ยวะ
<laughs> เจ็บเตยครับ
อ๋อถึง
เดี๋ยว เดี๋ยวไปเฮ็ดลาบอยู่ในบ้านนะครับ
แล้ว
ปลาเฮา ขึ้นรถ มันปลาเฮาตายมันแล้ววะ
บอดินดูนี่ล่ะกำลังใจค่ะ
ยังไม่โดน
แหงมันเหรอ
กำลังใจขาดแล้วพ่อ
จะตายบ่ว่า
แม่บอกว่ากำลังใจขาด
ตาก็ใจขาดหรือแม่ใจขาด
ใจกำลังจะขาดใจตาเรากำลังจะใจขาดแล้วนะคะ
โอ้ยกูมันพี่เสียวตลอดเลยเนาะไม่เซลฟี่
โอ้ย ต้นไม้มันฟาดหัวหนูเลย เขาหัว
ไป
ไป ไปเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวปิดก่อน
หนึ่งสองพ่อมาหนึ่งสองสาม
Capture Capture
ครับเจอ ถึงบ้านแล้วนะครับ
โอมหนูไม่เคยเห็น อ๋ออย่าเกาหัวสิอู้ยมันนอกมากเลย โอ้ย
ถึงบ้านแล้วครับ
ไปสระผม
ถึงบ้านเสร็จเดี๋ยวจับเด็กๆไปอาบน้ำเด็กๆไปอาบน้ำแล้วก็สระผมลูกเตรียมตัวกินกล้อยปลากับต้มปลาสูตรเด็ด
หนูอยากกินลาบหอย
ลาบหอยก็มีค่ะ ไม่ใช่เรื่องยากเลยเดี๋ยวทีมงานก็ ไปอาบน้ำกันอยู่นะครับเดี๋ยวทีมงานอาบน้ำกลับมาเขาก็ มาก้อยปลากินกันเลย
เราก็จะอาบน้ำพ่อ
<laughs> ฮะ
เราก็จะอาบน้ำพ่อ
เขาก็จะอาบน้ำพร้อม <laughs> ไป เสียบานนี่เสียบาน ขั้น